น้ำบ่อาบ
บ้าพี่
น้ำบ่อาบแม่นบ่เจ้าอะ
อาบลงมาวันเมื่อกี้นี่
บ่แม่นเด้อข่อยยังบ่อาบ
เรียนใส่หนูอีก
อิพอแล้วละซั่นโอ้ติข่อยจองไข่เด้อเบานิดเอ้ยยามหนาวมันต้องกินไข่นะ
กินไก่แล้วก็ต้องกินไข่
ปอนคือมันแถวะ ไก่เมียสาวครับ ไล่อ้อมทงบุญตัวนี่เพิ่นเพื่อสิได้พวงไข่เด้อพวงไข่เด้อเจ้าห้ามกินนะเดี๋ยวเจ้าอาบน้ำบ่ได้เด้อที่นี่
เจ้าเลยยังบาปอยู่
เมียละสองมือละปรุงหยังเนี่ยครับ
นี่เกลือ
อันนั้นอยู่ในครกอีหยังครับ
ในครกนี่คือว่าตำใส่กันให้หมดเลย
เอ้ย ครับ
ที่มีแต่ไข่
อะ
เอาตะกี้ที่สอนนี่
เอามือนั่นล่ะ
อนามัยนี่โควิดกำลังมา
อีป้าเป็นตาแสบของเพื่อนตัวล่ะ หน้าตาขี้หลายๆยังเฮ็ดกับเขาวเป็นอยู่ตัวนี้
พ่อพ่อเอาไปโยนทิ้ง
<laughs> ยุนยุนให้ข่อยเด้อเปิด
ตามสูตรมันบ่นี่
สูตรเจ้าแล้วเนาะ
โอ้เฮียนบ้านเจ้าตัวเนาะสูตรน่ะ
ใส่ผงนัวน้ำเนี่ย
ยังไงบ่
พอละมั้งใส่หลายมันก็สิมึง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 
ไก่นอนเวียน
ปาด
ไก่นอน เอ้าไก่นอนเวียนเนาะ
พูนครับ เบานิดหน่อยครับ
เต็มมาอีก
เพิ่นย่างให้ผู้สาวกิน สาขาที่สามนะครับ สาขาหนึ่งสาขาสองเจ๋งครับ
อันนี้มันมันสมห้องกันขอโทษ
กำลังที่เปิดสาขาซีอยู่
บอก
ยุบกวน
เบียร์ถือโควิด <laughs> คุณครับ ถามมันสุกก่อนเด้อผู้สาว สิมากินน้ำกันนะ นี่ครับอ่ะสุกแล้วครับ มาเด้อผู้สาว
ไทยอย่างนี้หอนมือ
หอนอยู่บ่คุณนะ
บ่ครับ มันบ่ฮ้อนเท่าใดดอก
ปัง
อ่ะคือแค่มันน้อยๆอืมมันแค่การอันนี้คือพูดนี่บ่หนังหนังติดเนื้อเนื้อติดหนังก็ยังถอนขึ้นมาอยู่ครับ
อุ้ยไก่สาวเนาะ
เอ้ยสุดยอดเลยครับ อืม เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่แน่เอาหมีโตใหม่ยังล่ะนี่พ่อใหญ่นี่
อุ้ย เดี๋ยวต้องกินเครื่องในก่อน
พ่อใหญ่นี่เอาหมีโตใหม่ยังล่ะครับ
มันต้องซับ
เอ้ย
โอ้ยหิวเข่าวเด้อบัดนี้
มีข้าวเหนียวห่อนเลย
ข้าวเหนียวเนาะใส่กระติบ
กินมันวะรสชาติเป็นไงวะ
ลุงไก่หิวแฮงขึ้นเนี่ย
โอ้ยน้ำมันมันหอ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 นข้างหอนนี่
โอ้ วิ
อื
ไก่สาวเนาะ
มขอเสียมได้บ่
ได้
ซิมได้อยู่
ได้อยู่ แต่อย่า
ขอเสียมได้
ครับ
ขอเอามือบ้านเด้อ
บ่ครับ ฮะบ่
วิจะห่อใส่ถุงเด้
บ่ไอ้ถุงก็ว่างครับ ขอเสียมได้บ่ครับเอ้ยสุดยอดเลยนี่นี่
โอ้
ซื้อมาได้กินได้
เบิ่ง
เขาบ่
เลย
ซะละ
ได้เอื่นว่าไก่นอน เออบ่ได้เอื่นว่าไก่ย่างเนาะ
บุย
ไก่นอนเว้น
เสียบคัก
เยอะ
มาเด้อพี่น้องมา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 
อืมสุดยอดเลยครับอืมเนื้อนุ่มอันนี้เนี่ย
เยอะข้าวเหนียวห่อนด้วย
เป็นยังไงครับ
ฮะ
เป็นได
กินยัง
อ่า มันนุ่มลิ้นดีครับ
บอกครับเอาอีกจะคำเนี่ย
ครับ ว่ากินมัน
เอาอีกจะคำเนี่ย
อื้อหือ
อ่า เครื่องบ่ฮอดเท่าไหร่ครับ ปกติมันสิ
มันต้อง
เอาไว้
เฮ็ดเพื่อคือปลา
อืม
ว่าจังไหนครับ
ต้องเฮ็ดน้ำพริกน้ำ
ครับ มันต้องมีน้ำจิ้มเนาะครับอืม
คุณนะ
อุ้ย แต่ว่าฮอดดินเลยสุดยอดเลยฮ้อนๆเลยแก้วอืมผ่านผ่านมามาสุดยอดสุดยอด
โอ้โหพี่น้อง
น่ะไงบักโลเลยครับ
โอ้
อ่านั่นคือการลอกกระดูก
ย
นี่คือการลอกกระดูก
ไก่สาวเนาะ
แต่เท้านี่คือการลอกกระดูกอะไรเท้า
เวลาย่างนี่เห็นเลยสาวไปนำ
ฮะ
อย่าไปกินไก่เถ่าเลยเจ้า
ว่า เวลาย่างกัน
ต้องสาวไปนำ
มันก็สาวไปนำบ่
เมียนไก่สาวโน่เห็นได้ต้อง
บ่แล้ว บ้าอย่าเฮ็ดจังซั่นนะมันแม่งบ่แม่งเอาอย่าขำนั่นน่ะ
ปาน
อืม
ตึงสั่นว่าเครื่องหมดปาด
อืม
โอ
สมมื้อ
ย
อืมของแซ่บไผสิบ่มัก
เมียนอยู่ครับ
อืว่า ขนาด
เมียก็เฮ็ดกับเขาวบ่แซ่บปานนี้แล้วเนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะ
ไป
ถ้าฟื้นเมียดีนะบ่ได้อยู่บ้านเท่
ฮะ นี่
โอ้ยคุณน่ะ โอ้ย พี่น้องมึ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 ง
อืมของแท้ครับ อืม
โอ้ย เอาลูกไก่หยิบหน่อย
โอ้ เอาแบบ
ยิบเดียว
เอาแบบ สุกหมดเลยตัวนี้บ่บ่ได้เละได้เลย
เอามาเลยซับเลยเลยนี่ชุบมาแล้ว
สุกหมดอีหลีวะ
บ่ต้องเลยบ่ต้องเลยบ่ต้องเลย
บ่ได้เละเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เห็นบ่เนี่ยเอ้ย
ถามนี่ตำมาคุงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยลืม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 
เอ้ ยยังเป็นอยู่เนาะ
มันต้องใส่มีดใหญ่
ขันย้อนห้อนก็พอแล้ว
เอาเออนี่
โอ้ยเกิดน้ำลายเกือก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 อยู่นี่
เอาเอาชิมก่อนได้บ่ชิมก่อนได้บ่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเนาะเห็นมันมันงามเนาะ
ป๊า ด
เห็นมันตอนงามเลยเนาะ
ครับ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 
เบิ่งที่ตอนมันตีล่ะ
มีบ่ผมเหรอ
เออฮะเห็นมันเลย
เอาล่ะ
เบิ่งนี่ล่ะเบิ่งที่ตอนที่ล่ะ
ครับ
พูน
เดี๋ยวพี่น้องทางคุมเป็นตกมาได้ล่ะนี่
ฮะ อืม เบิ่งที่ตอนมันตีล่ะ
อย่าเฝ้าทาย
ครับ
สุกหมาทุกอย่างไงครับ
อย่าเฝ้านี่จ้ะ เราได้กินนะ
อ่า
โอ้เอาคำใหญ่ๆให้ผมมึงเนี่ยโอ้โหเป็นยังไงครับ รสชาติตัวนี้ ผ่านบ่ครับ
อืม โอ้ยสุดยอดเลย
ป๊าดมือน่ะเจ้าเอาข้าวเหนียวมาเด้ออุ้มไก่มาเด้อเจ้า
ขาดอย่างเดียวนี่ขาดข้าวเหนียวนี่ขาดอย่างเดียวขาดข้าวเหนียวไม่ได้ไม่ได้อะไรเนี่ย
บอกผู้สาวที่แล้วไอ้บุกข้าวเหนียวหลาย
ฮะ บอกวันข้าวเหนียวแหลงนี่เลยครับสุดยอดนะมึง
ๆคุณนะครับ
อืม
เด้อนี่มา
อืมสุดยอดเลยทำเอาอืมแซ่บ
โอ้ยเหลืองห้วยห่วยครับ พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยเนื้องามแท้
อืม
งามปันเหนือท่าแป้ง
พี่น้องเอ ย ลุงไก่อร่อยป่ะ
อืม
ร้อยร้อยจัง
แซ่บ ยกนิ้วให้หน่อย นี่ไง โอเค ขอบคุณครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
นี่โอ้ย
เอา เอา
โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยครับน้องหน่อยชาแนล.